สวัสดีครับ วันนี้เกษตรตัวน้อยนะครับ จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูต้นพันธุ์ผักสาบผักอีนูนสายพันธุ์ทวายแท้นะครับนี่ ของแท้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผักสาบผักอีนูนสายพันธุ์ทวายแท้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ทางสวนมีต้นพันธุ์มาจำหน่ายนะครับ นี่ ดูครับดูครับดกมากปลูกไปได้พันธุ์แท้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ต้นสวยยอดยาวตรงปกไม่จกตานะครับ ผักสาบผักอีนูนเป็นพืชระยะยาวนะครับ ปลูกครั้งเดียวอายุเก็บเกี่ยวได้นานเกิน 10 ปีนะครับ นี่ พันธุ์แท้ของแท้ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นสวยยอดยาวตกปกไม่จกตานะครับ นี่ ดูครับดกมาก นี่นะครับ สนใจต้นพันธุ์ก็ทักสอบถามที่ข้อความเพจได้นะครับหรือโทรที่เบอร์ 086 539 4503 บวก ID Line นะครับ สนใจต้นพันธุ์ก็โทรสอบถามนะครับ 086 539 4503 บวก ID Line นะครับ รับประกันสายพันธุ์ทวายแท้ครับ ต้นแท้พันธุ์แท้ไม่จกตา ตอนนี้ทางสวนกำลังจัดโปรโมชั่นนะครับ สั่งซื้อ 10 ต้นขึ้นไปนะครับ จะแถมให้ 4 ต้นส่งฟรีนะครับ 10 ต้นแถม 4 ต้นส่งฟรีนะครับ นี่สนใจก็ทักสอบถามที่ข้อความเพจได้เลยนะครับ หรือสะดวกแวะเข้ามารับที่สวนก็ยินดีนะครับ พิกัดสวนจะอยู่ที่บ้านผือใหญ่นะครับตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ทุกต้นรับประกันสายพันธุ์ทวายแท้ไม่จกตาครับ ขอบคุณครับ